หนึ่งนาทีกับกรประทอ สำหรับการชำระภาษีรถประจำปีมีช่องทางให้เลือกใช้บริการที่หลากหลายซึ่งช่องทางที่ให้บริการรับชำระภาษีรถประจำปีที่สะดวกสบายที่สุดในขณะน,นี้คือช่องทางรับชำระภาษีรถผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งที่เว็บไซต์โครงการขนส่งทางบก e-service.dlt.go.th หรือผ่านแอปพลิเคชัน dltvisco tag ที่อำนวยความสะดวกให้เจ้าของรถไม่ต้องเดินทางมาที่สำนักง,งานขนส่งทั้งยังสามารถดำเนินการชำระภาษีรถประจำปี ล่วงหน้าได้ก่อนครบอายุภาษี90วันเพื่ออำนวยความสะดวกในการชำระภาษีรถประจำปีให้แก่ประชาชนอีกครั้งเปิดให้บริการรับชำระภาษีรถประจำปีที่ศูนย์บริการร่วมคมนาคมเชิงสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินอย่างเต็มรูปแบบซึ่งประชาชนสามารถใช้บริการได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา8นาฬิกา30นาทีถึง16นาฬิกา30นาทีสะดวกสบายไม่ต้องเดินทางมาติดต่อที่สำนักงานขนส่งค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม